สวัสดีครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนซีล เครื่องตัดไม้เครื่องเกษตรเกษตรนะครับ เป็นเครื่องพันเจ็ด เปลี่ยนซีลเครื่องรุ่นนี้ต้องได้ถอดโครงตัวนี้ออกของเครื่องครับ มาชมไปด้วยกันนะครับ ถอดสายน้ำมันสายอากาศครับ เดี๋ยวยกเสื้อสูบขึ้นนะครับ จึงถอดปากตัวนี้ออก ถอดลวงจับ ถอดฝาครอบ เอาลวงจับออกแล้วแล้วก็ เอาฝาครอบลานสตาร์ทออก ทีนี้จะมาเอาจานไฟออก ล็อกก่อนครับ หัวเทียนปลอมล็อกก่อน แหวนลองก็มาเอาคอยไฟออกก่อนครับน็อตจับสองตัว ถอดสาย สวิตช์สายไฟออกเลยครับ เอาคอยออกแล้วมาเอาจานไฟออกครับ หมุนน็อตตัวเมียเข้าไปเหมือนเดิมครับ ดูให้หน้าน็อตตัวเมียครับ ให้มันเกือบจะพอดีกันนะครับ น็อตเราจะไม่เสีย เอา ไม้หรือเหล็กก็ได้ครับ มากระแทกลงตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ เอาเชือก อะไรก็ได้ครับ มาลอง ล็อกตัวนี้ก่อนครับ ล็อกพอประมาณนี้ครับ เอาเหล็กตัวนี้ครับ ยกพอประมาณนะครับ อย่ายกสูง เพราะว่าเครื่องมันจะกระแทกที่พื้นมันจะ ไม่ดี แตะเข้าไป ตรงๆ เอาค้อนกระแทกเลยครับ อืม หลุดแล้วครับ ลิ่มสลักแกนนะครับ ระวังอย่าให้หลุดหาย นี่ครับ เล็กๆ บางทีเราเอาออกลืมถอดออก เวลาเอาไปเป่าอะไรมันจะกระเด็นหายครับ มาเอาครอบตัวนี้ออกครับ ตัวนี้จะมี เป็นปั๊มนะครับ ของน้ำมันเลี้ยงโซ่ อยู่จุดนี้ครับ แน่นมากเลย เลยครับ อันนี้เป็นสายของ น้ำมันเลี้ยงโซ่ครับ เข้ามาจุดนี้ อันนี้ก็เป็นปั๊มที่เข้าไปเลี้ยงโซ่ อ้าว ตัวนี้ขาดครับ อืม สายขาด ต้องได้เปลี่ยนมันนานนะครับ ขาดไปเลย นี่ก็เอาออกมานะครับ บังคับไปซีลนะครับ ฝาตัวนี้ พอเอาชุดนี้ออก มาถอดน็อตสี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ข้างล่างนะครับเครื่องพันเจ็ดจะยากหน่อยครับ น็อตดาวนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสี่มิล คลายง่ายอยู่ครับ พอคลายน็อตออกทั้งสี่ตัวครับ อ้าวยกขึ้นมันก็หลุดเลยครับ ครับ น็อตสี่ตัวมาถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกครับน็อตตัวล่างตัวนี้แล้วก็ถอดออกค่อยเปลี่ยนซิลครับ เสียงรถก็ดังแรงครับ บ้านติดถนนยังว่าครับพอเอาน็อตออกสี่ตัวก็เอาตัวนี้ออกเลยนะครับเอาค้อนยางหรือว่าเอาไม้ก็ได้นะครับอย่าเอาเหล็กนะครับค้อนเหล็กกระแทกมันจะแตก ออกมาแล้วครับ มันจะมีล็อกบาร์ของซินอยู่ครับ นี่ครับซินตัวนี้มันจะเป็นบาร์ บาร์อยู่ข้างใน ถ้าเรางัดมันจะไม่ได้ครับต้องถอดท้องอ่างออกอย่างนี้ครับถอดออกมาว่าจะล้างประกอบใหม่ไม่ใช่แล้วครับบานปลายเลยครับถอดออกมาก็เจอรอยยาวเลยครับเป็นรอยยาวเป็นแนวเลยครับตลอดแนวทางนี้เป็นด้าน ไอ ดี ด้าน ไอ ดี ก็เป็นรอยลึกแต่ไม่ยาวแต่ลึกมากครับเส้นนี้นะครับแต่ด้านนี้เป็นเยอะเลยอันนี้เป็นการสะสมมานานนะครับขาดสองทีครับผสมสองทีน้อยไปมันจะสะสมอย่างนี้ครับจะเสียดสีทำให้เหล็กเสียดสีกันแล้วเป็นรอยครับแหวนก็ตายนะครับแหวนตาย ว่าจะเปลี่ยนเฉพาะซินไม่ใช่แล้วครับนี่แหละครับเครื่องเก่าถ้าเราลื้อมามันจะเจอปัญหาบางเครื่องก็ลูกปืนก้านตัวล่างแตกอย่างนี้ก็มีครับตัวบนละลายอย่างนี้ก็มีมันจะเกี่ยวสองทีผสมไม่พอเครื่องตัดไม้มันจะจัดมากนะครับเวลาทำงานดูทางเสื้อสูบก่อนครับ ด้านในเป็นรอยเยอะเลยครับ มองตัดแสงครับ รอยใหญ่เหมือนกันอย่างนี้เปลี่ยนทิ้งเป็นชุดเลยครับว่าจะเปลี่ยนเฉพาะซีล มาเปลี่ยนชุดใหม่เลยครับเป็นปัญหาอีกแล้วครับ ถอดลูกสูบออกว่าจะเปลี่ยนลูกสูบใหม่เข้าก้านมาเจอแล้วครับปัญหาครับลูกปืนหลุดออกหมดครับลูกปืนก้านตัวบนนะครับมันก็บานปลายเรื่อยๆจริงๆได้ลูกปืนใหม่มาก็เปลี่ยนเลยครับ มีเสื้อสูบครับ แหวน กิ๊บล็อกสลัก มาครบชุดประกอบนะครับ ลูกปืนเดี๋ยวใส่สองที เอาเข้าครับลูกสูบตัวนี้เป็นสองแหวนนะครับ มีสองแหวน ตัวเดิมมีแหวนเดียวครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสองแหวน ใส่ปิ้นล็อก ลูกสูบกันครับ เอาปิ้นลงนี่ครับที่เป็นรอยกรีดตรงกลางนะครับเอาตัวนี้ลงไปแตะนะครับ แล้วก็เอา ปลายไขควงกดบ่าตัวนี้ลงครับ กดบ่าตัวนี้ลงนะครับ ได้แล้วครับ เอาไขควงนะครับนี่นะครับหมุนตัว ปิ้นนะครับ ถ้ามันลงล็อกมันจะไม่หลุดครับหมุน นี่มันลงล็อกแล้วนะครับเข้าล็อกแล้วไม่หลุดนะครับถ้ามันไม่ลงล็อกมันหลุดออกมามันจะทำให้ลูกสูบเราเสียได้ครับมันจะบาดเป็นรอยเลยนะครับ ปิ้นตัวนี้นะครับระวังให้มันลงล็อกที่เขากรีดนะครับ ใส่ ด้านทางนี้เข้าไปแล้วก็มาใส่เข้า กับก้านตัวบนนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันสองทีก่อนครับ ใส่สองทีสักนิดครับ แกนสลักเสียบเข้าไปครับ แต่ให้เราดูหัวลูกศร เอาลูกศรไปด้านทางท่อไอเสีย ด้านมีบ่าแหวนเอามาด้านไอดีนะครับ เดิมๆเขาก็ทำมาแบบนั้นนะครับ ให้เราดู ทางนี้เป็นทาง จานไฟด้านนี้เป็นไอดีครับ ด้านหน้าเราเป็นไอเสียเอาศร ครับ ไปด้านนู้นนะครับ ใส่ ลูกปืนเข้าไปแล้วก็ ลูกสูบเข้าครับ ครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับ พอเข้าไป ให้มันเห็นบ่าที่กรีดนะครับก็ใส่ปิ้นล็อก เหมือนเดิมครับ ใส่ปิ้นล็อก เข้าไปแล้วครับ เอาไขควงหมุนดูครับ ว่ามันลงล็อกไหม ถ้ามันไม่ลงล็อกมันจะหลุดออกมา มันได้แล้วครับ มาใส่แหวนครับแหวนสองตัวของสองจังหวะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ก่อนใส่ให้ดูบ่าตัวนี้นะครับดุมอยู่ข้างบนครับดุมล็อกของบ่าแหวน บ่าแหวนให้เอาด้านนี้ขึ้นบนนะครับบ่าบากนะครับ ขึ้นบนเอาตัวแท่นตัวนี้ลงล่างนะครับ มันจะไปรับกัน จะไปรับกับบ่านี้พอดี แต่ระวังนะครับของสองจังหวะมันจะหักง่ายนะครับอย่าไปกดกระชากนะครับให้เรากด ข้อมือตึงๆแต่ทำแข็งแต่เป็นเป็นอ่อนนะครับอย่าอย่ากระชากให้กดตึงๆมือเรา ถ้าดึงออกไปแรงมันจะหักได้หักเร็วครับเอามือจับ แตะลงไปครับอีกมือนี้ก็ กดกดหน่อยช่วยกัน นิ้วมือนะครับ นี่ครับช่วยช่วยช่วยประคองนะครับ คือมันจะหักเร็วจริงๆนะครับ ต้องระวัง จะอยู่อย่างนี้ครับ ตรงล็อกมันครับ ตัวที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เหมือนเดิมกดกดนะครับกดข้อมือตึงๆแต่อย่ากระชาก เพราะว่าเรื่องหักนี่มันเร็วมากของสองจังหวะ เหล็กแข็งเปราะนะครับโอเคครับเรียบร้อยก็มาประกอบเข้าเสื้อสูบครับให้ดูด้านทางไอเสียนะครับก็เอาสอน นี่ครับมาทางด้านทางไอเสีย จัดเบาแหวนก่อนครับให้มันอยู่ กับล็อกมันนะครับ ให้มันอยู่กับล็อกมัน ถ้าอย่างนั้นมันจะเข้าไม่ได้ครับ ก็มาชโลมสองทีกันครับประกอบต้องชโลมสองทีนะครับรักษาแหวนลูกสูบเราเวลาเครื่องติดแล้วมันจะ ไม่เสียครับ ถ้าเราไม่ใส่มันจะไม่ลื่นนะครับลูกสูบเราจะหักได้ใส่ ลูกสูบด้วยครับ ข้างในก็ใส่แล้วครับใส่อีกก็ได้มันมีรูอยู่ครับรูอยู่กับก้านครับ ก้านปลายบนตัวนี้ใส่ที่หลังก็ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่ประกอบตอนจะประกอบค่อยใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวเอาลูกสูบเข้ากันครับดูบ่าแหวนมันอยู่ตรงจุด ได้แล้วก็ มาดูตรงนี้ครับนี่ทางไอดี ก็เอาบ่าแหวนมาด้านทางไอดี หัวสอนจะไปอยู่ด้านไอเสีย ตัวนี้มันเป็นเป็นบ่าอยู่ข้างล่างครับเป็นเขาทำเป็นโพรงไว้อยู่ เอาดันเข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวมันก็จะเข้าไปเองครับ เพราะว่าเขาทำเป็นบ่าให้มันเป็นสโลปเข้าไปครับมันก็เลยเข้าง่าย เข้าไปประมาณนี้ครับหยอดน้ำมันใส่ลูกปืนก้านตัวล่างครับ แล้วก็ใส่ ลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ เพราะว่าสองที สำคัญนะครับกับเครื่องสองจังหวะ เรียบร้อยก็ เอาลงไปเดี๋ยวเรามาใส่ซีลข้างข้อเหวี่ยง ใส่ซีลนะครับเบอร์ซีลเป็นเบอร์เบอร์สิบสองสามสองสามห้าครับเผื่อพี่น้องถามมาบางทีก็ถามมานะครับก็บอกไว้ก่อนใส่เข้าไปเลยครับ มันมีบ่าอยู่ข้างในนะครับมีบ่าลงอยู่ครับ ครับเป็นบ่าข้างในครับ ให้มันลงบ่าครับลงบ่าตัวนี้ ทั้งสองด้านนะครับ ถ้าไม่ลงไม่ได้นะครับมันจะรั่ว จะรั่วล่าง ก็มาทากาวกันครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับชั้นล่างนะครับ ทาเอาไว้ก่อนนะครับ ใส่กาวไว้ก่อนประมาณสี่นาทีห้านาทีก็ได้นะครับค่อยมาประกอบให้เราสังเกตดูว่ากาวจะแข็งตัวหน่อยครับมันจะไม่เลอะเพราะว่าถ้ากาวมันมันไม่แข็งตัวมันจะทำให้ไม่อยู่ดีครับ ไม่มีความอัดอากาศได้ดีครับบางทีมันอาจจะเลอะออกไปให้มันแข็งตัวหน่อยเวลาเราประกอบเข้าไปมันจะอัดแน่นได้ดี เส้นกาวครับถ้ามันแข็งตัวพอดูว่ากาวมันจะแข็งตัวหน่อยนะครับ ประมาณนี้ประกอบเลยครับ ให้ดูด้านนี้นะครับด้านเป็นรู ด้านนี้ไม่มีนะครับ ด้านนี้เอามาทางที่ทางสเตอร์ทางโซ่นะครับประกบลงไปเลยครับ รูน็อตมันก็จะตรงกันพอดีนะครับของอ่างครับ พอลงไปประมาณนี้ก็จับน็อตนะครับ น็อตยึดสี่ตัวนะครับ พอหมุนลงไปสี่ตัวแล้วก็ตาม ให้มันแน่นนะครับ หมุนเข้าพร้อมกันนะครับ สลับกัน เครื่องของรุ่นนี้จะเป็นน็อตดาวนะครับ เป็นน็อตดาวของสี่มิลนะครับ บางทีก็มีพี่น้องถามมาว่าน็อตดาว หรือว่าน็อตหกเหลี่ยมเบอร์อะไรอย่างนี้ครับส่วนมากจะเป็นเบอร์สี่มิลนะครับเป็นสี่มิลหมุนเข้าให้มัน แน่นได้เต็มที่เลยครับกะว่าให้มันได้มันไม่รั่วนะครับ นะครับถ้ากาวมันแข็งตัวมันจะไม่เลอะนะครับ มันจะไม่เลอะออกมาเยอะใส่คอ ยางตัวนี้ครับเป็นคอคาบูก่อนใส่ต้องทากาวไว้ก่อน รอให้กาวแข็งตัวสักแป๊บนะครับค่อยมาติดเข้า เพราะว่ากาวจะแข็งตัวหน่อยครับปล่อยไว้สักสองสามนาทีเอามาใส่เข้าไป จับให้มันตึกตึกมือนะครับแน่นๆหน่อย อย่าให้มันรั่วทางมี ตัวจับไอ้สายไฟคอยนะครับอยู่ด้าน ทางจานไฟนะครับ เสร็จจากใส่คอคาบูก็มาใส่ แท่นหน้าคอคาบูที่จะเอาคาบูเข้าดูด้านลายที่จะเข้านะครับทางนี้เป็นรูอากาศอยู่ช่องนี้ครับ ก็จะมาเข้ารูนี้ ใส่ไปเลยครับ ปากยางตัวนี้เข้าไปจุดนี้นะครับ ใส่ตัวนี้เสร็จก็มาใส่ท่ออากาศนะครับที่มันดันขึ้นมาจากห้องเครื่องเมื่อลูกสูบวิ่งมามันอากาศจะวิ่งผ่านดันขึ้นมาครับจากท้องอ่างครับจะขึ้นมาตรงนี้อันนี้เป็นรูอากาศครับ ที่ทำให้ผ้าปั๊มทำงานดึงน้ำมันขึ้นมาได้ครับ สายนี้นะครับ จะเอาเข้ารูนี้ไว้เลยครับ โครงเครื่องมาใส่ครับใส่โครงเครื่อง ให้เราสังเกตนะครับด้านนี้เป็นด้านจานไฟก็เอาด้านมีริมแม่เหล็กมาด้านนี้ มันจะมีรู รูฐานตัวนี้นะครับสี่รูก็ลงไป จุดสี่รูนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าให้แน่นๆก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ดึงลงมาให้มันจับน็อตได้นะครับ แล้วมาจับน็อต สี่ตัวนะครับ เอาน็อตจับหมุนเข้าไปให้แน่น ก็ได้แล้วครับจะตัดไปเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินนอกรายการก็ได้ยึดน็อตสี่ตัวแน่นนะครับ ประกอบข้างนี้ครับ ใส่ไปตามลายเดิมอันนี้ทางด้านล่าง ใส่เข้าไปมันจะมีล็อกกันอยู่ครับ จะมีรูน็อตอยู่นะครับมันจะตรงกันพอดีนะครับ รูน็อต ตั้งให้พอดีแล้วก็มาใส่ ปั๊มนะครับตัวนี้เป็นปั๊มของ น้ำมันเครื่องโยก ทำงานดึงน้ำมันเครื่องมาเลี้ยงโซ่ครับ ใส่ทับเข้าไปเลยครับมันมีรูจับน็อตพอดี พอดีรูตรงกันกับ ตัวแผ่นแหวนข้างล่างพอดีครับ แล้วจับน็อตลงไปเลย พอใส่เข้าไป เราก็มาใส่ สายยางตัวนี้ครับที่ออกมาจากท้องอ่างของน้ำมันเครื่องนะครับเข้า ตัวนี้ครับ ใส่สายยางตัวนี้ครับตัวที่น้ำมันเครื่องเลี้ยงโซ่ ผ่านมาเข้าจุดนี้ออกมาเลี้ยงโซ่ครับตัวเดิมมันขาดครับตัวนี้ ซื้อมาใหม่ครับ ใส่ตามรอยเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะวิ่งผ่านออกมานะครับเวลาปั๊มทำงานโยก มันก็จะวิ่งผ่านมามาออกรูนี้เข้ารูบาไปเลยครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่จานไฟก่อนครับ ก่อนใส่จานไฟอย่าลืมนะครับใส่ริมจานไฟก่อนนะครับ เอาลงใส่ นี่ครับแกนที่เขากรีดเป็นรอยนะครับ ลงไปแล้วก็ใส่จานไฟเข้าไปครับมันจะมี กรีดอยู่นะครับเขาทำเป็นร่องนะครับเข้าไปตาม ล็อกมันเลยนะครับให้มันตรงกับริมนะครับ ถ้าอย่างนั้นริมจะแตกนะครับถ้าไม่ตรง มัน ลงล็อกนะครับ ใส่ น็อตเข้าไปเลยครับใส่แหวนสปริง ถ้ามีนะครับ ก็ใส่เข้าไป ล็อกหัวเทียนก่อนค่อย หมุนเข้าไป หัวเทียนปลอมตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับ แต่ถ้าเรากระแทกกระแทกเหมือนเอาคัดออกไม่ไม่ดีนะครับถ้าเราหน่วงหน่วงหมุนน็อตเข้าหน่วงหน่วงนี้มันได้ครับถ้าเรากระแทกหัวลูกสูบจะแตกได้ครับ อันนี้เราหมุนตึงๆ ให้มันตึงๆมือเรา ให้แน่ใจว่าได้แล้วก็ คลายตัวนี้ออกเลยครับแล้วมาใส่คอยก่อนครับตั้งคอยไฟนะครับเวลาเราจะตั้งคอยไฟก็หมุนจานด้านแม่เหล็กนะครับ มาด้านนี้นะครับเพราะว่าคอยเราก็จะอยู่จุดนี้ เอากระดาษหนาเท่าใบปฏิทินแข็งแล้วนะครับหรือหนากว่าสักหน่อยก็ได้ครับ ลองตรงนี้นะครับ จับคอยเข้าไปเลย ตามทางเดิมนะครับ ทางเดิมมันก็ ครับมีรูจับ ใส่เข้าไป ง่ายๆครับ จับน็อตเลยครับ เอาให้แน่นพอประมาณก็พอนะครับอย่าแน่นเกินไปครับเวลาเราคลายมัน ออกยากนะครับ พอประมาณว่ามันตึกๆมือแล้วก็โอเคแล้วครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เอากระดาษออกครับเอามือหมุนหมุนจานไฟนะครับ หมุนแล้วก็ถอยออกมาด้วย ได้แล้วครับ ใส่ คลัตช์ก่อนนะครับ ก่อนใส่คลัตช์นะครับใส่สเตอร์ใส่ตัวนี้ก่อนครับตัวนี้เป็นตัวไปเหวี่ยงหมุนให้ ปั๊มทำงานนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องที่มันออกมาเลี้ยงโซ่นะครับครับมีเฟืองอยู่ข้างในของปั๊มนะครับ ตัวนี้เข้าไป ใส่ ถ้วย คลัตช์นะครับ อันนี้เป็นสเตอร์เฟืองครับติดกับถ้วยนะครับ ใส่เข้าไป ผมลืมใส่ลูกปืน ก่อนเอาเข้าลูกปืนใส่จาระบีสัก หน่อยนะครับชโลมชโลมให้มันมีความลื่น ลูกปืนเราจะทนครับ ใส่เข้าไปครับ แหวนรองครับ ใส่ก้อนคลัตช์ครับตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาค่อยเปลี่ยนนะครับลองดูก่อนมันแตกสองขาครับ หมุนคลัตช์เข้าไปพอจะตึงๆนะครับล็อกตัวนี้ไม่เอาเหล็กล็อกนะครับไม่เอาหัวเทียนปลอมล็อกเวลากระแทกกลัวลูกสูบจะแตกครับให้ดูจังหวะลูกสูบกำลังขึ้นนะครับหมุนกลับมาเพราะว่าตัวนี้จะหมุนมาด้านซ้ายมือครับทวนเข็มนาฬิกาตัวคลัตช์นะครับ นี่ครับให้เราดูลูกสูบกำลังวิ่งขึ้นนะครับ ปึ๊บขึ้นมา ลูกสูบอยู่สูงๆหน่อยนะครับจึงเอาเชือกเข้าถ้าลูกสูบมันลงต่ำๆเชือกจะมามาออกทางด้านท่อไอเสียนะครับ แล้วมันจะบีบกันนะครับ เชือกมันจะหลุดออกมาที่ปากไอเสียนะครับถ้ามันต่ำลงไปเยอะ เวลาเราหมุน มันก็อัดอัดทำให้เชือกแน่นเวลาเราจะเอาเชือกออกมันออกไม่ได้ครับมันจะบีบกับตัวนี้นะครับให้พี่น้องระวังนะครับถ้าทำก็มีพี่น้องเคยทำตามบอกว่า เจอครับปัญหาที่ว่าเชือกมันไปบีบกับตัวนี้ครับที่ทางไอเสียก็ให้ดู นะครับลูกสูบวิ่งขึ้นมานะครับ หมุนไปถอยมาเราจะหมุนซ้ายมือถอยขึ้นมามันจะขึ้นพอดี นะครับ ย้ำหน่อยนะครับอันนี้ มันออกยากนะครับถ้าเชือกไปติดแล้วมันจะยุ่งจะได้ถอดเสื้อสูบใหม่นะครับก็ให้ระวัง ตัวนี้นะครับเพราะว่าเรากระแทกต้องเอาเชือกนะครับ หัวลูกสูบเราจะไม่เสีย ทำแบบบ้านๆเรานะครับ ได้แล้วครับทีนี้จะกระแทกครับ เดี๋ยวเอาลงข้างล่างก่อน ใช้สกัดครับ ปากอย่าแหลมเกินนะครับอย่าคมเกินมันจะขาด ตัว สามเหลี่ยมนะครับ กระแทกจุดนี้นะครับ พี่น้องเกษตรเราบางทีก็ไม่เคย เอาไป ทวนเข็มนาฬิกานะครับมันจะเข้าไปเรื่อย อืมประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ เพราะว่าคลัตช์นะครับ เวลาเราติดเครื่องมันจะหมุนไปด้านหน้านะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะ เวียนเข้าครับ มันจะหมุนแน่นเข้า มันจะกลับกัน แต่ก็เคยมีนะครับ ที่ว่ากระแทก กระแทกไม่เยอะ คิดว่ามันจะได้ พอสตาร์ทเครื่อง คลัตช์กระเด็นออกเลยครับ เคยเจอนะครับ แบบนี้ก็เจอบ่อย ก็ระวังครับ ก็ให้แน่นหน่อยนะครับ จะตัดไปเป็นบางช่วงนะครับ ช่วงใส่คาบู ใส่ฝาครอบสตาร์ท ใส่คาบู พี่น้องคงทำกันได้แล้วแหละครับ ผมจะตัดไปประกอบคาบูเข้าแล้วนะครับ พี่น้องก็ทำกันได้ง่าย แต่ว่าเวลาใส่ไอตัวลวดเกาะเร่งนะครับ รุ่นไอหนึ่งพันเจ็ดนะครับ มันจะติดกับตัว แท่นหลังนะครับ ก็ต้องเอียงเอาใส่ ก็เข้ายากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้าง่ายๆ มันอยู่ ด้านในครับ โอเคครับ เข้า ได้นะครับ ทีนี้ ฐาน หลังนะครับ ก็เอาลง ล็อกเข้ามาเลยนะครับ จะมีรูล็อกของมันอยู่ แต่ก่อนอื่นต้องใส่ ใส่ขาชกก่อนนะครับ ขาชก ขาชกเข้าไปก่อน นี่ก็ใส่ แท่นยางตัวนี้ลงมาให้ดู ลวดตัวนี้นะครับให้มันมาเข้าบาตัวนี้ครับ บากตัวนี้ครับ แล้วก็ไปแล้วก็กดลงล็อกนะครับมาจับมีน็อตยึดอยู่นะครับ อยู่ข้างล่าง น็อตตัวนี้นะครับ มันจะมายึด แท่นหลังตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะยึดขบูด้วย ได้แล้วครับ ทีนี้ก็มาติดสายสวิตช์นะครับ อยู่กับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะลองดูไฟก่อนครับ ไฟออกอยู่ครับ ไฟ ซี ดี ไอ ก็ไม่เยอะนะครับ ออกนิดเดียวก็ติดได้ จะไม่เหมือนไฟทองขาวนะครับ ของ ซี ดี ไอ ทองขาวจะไฟเยอะ แต่ ซี ดี ไอ ไฟนิดเดียวก็ติดได้นะครับ ทีนี้มาเสียบสายน้ำมันเข้าก่อนครับ อันนี้เป็นสายอากาศอยู่ด้านบนนะครับ เสียบเข้าก๊อกตัวด้าน ในนะครับ ด้านบนอันนี้เป็นท่ออากาศเข้าไป ให้ผ้าปั๊มมันทำงานนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ จับน็อตเข้าไปก็ได้นะครับ ล่างบน พอดีใส่รวงจับ เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันเรียบร้อย นอกรายการก็ลองสตาร์ทดู นะครับ ติดได้ดึง สี่ห้า ทีจึงติดนะครับ แรกๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังไม่ขึ้น มันก็เลยสตาร์ท สี่ห้า ครั้งจึงติด เดี๋ยวมาดึงสตาร์ทฟังเสียงครับ เปิดสวิตช์ก่อน แต่ไม่อยากเร่งแรงครับเพราะว่าลูกสูบแหวนใหม่อย่างนี้ ต้องเบาไว้ก่อนจะดีครับถ้าเร่งแรงจะมีปัญหากับแหวนได้เพราะว่าของใหม่นะครับ พอประมาณนะครับถ้ามันเบาไปแล้วก็ปรับเร่งเข้า หรือว่าถ้ามันเร่งไปแล้วก็คลายออกเอาตามจังหวะที่เราชอบนะครับ อันนี้น้ำมันตั้งอยู่รอบครึ่งกว่าๆนะครับเข็มมัน เข็มอากาศตั้งอยู่รอบ กว่าๆนะครับ รอบกว่าๆเกือบรอบครึ่งนะครับ ก็นิ่งดีครับโอเคเบาได้ดีไม่มีปัญหาเพราะว่าเครื่องมันมีความอัดดีแล้วครับเราเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างครับถ้าถูกใจก็ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กัน เป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ